สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับ ปัญหาประจำรุ่นนะครับ ของรถ HONDA นะครับ กุญแจจะไขยากนะครับ แบบเคสแบบนี้คือกุญแจไขยากไขไม่ได้เลย ปัญหาเกิดจาก ดอกกุญแจสึกนะครับแล้วเขี้ยวคอ ไปฝืนไขนะครับ ทำให้เขี้ยวที่คอกุญแจหัก นะครับ เคสนี้ลูกค้าก็ว้าวุ่นเลย ไม่เป็นไรครับ แก้ไขได้แต่ใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการซ่อมเขี้ยวกุญแจรถ HONDA นะครับ ซ่อมเสร็จตัดดอกใหม่เลย สวยๆเก๋ๆเลยของเดิมสึกมากครับดูเหมือนนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับว่า แตกต่างกันตรงไหน นะครับ มีแตกต่างกันอยู่3จุดนะ นี่ตัดให้ใหม่แล้วเดี๋ยวมาทดสอบการไขนะครับ นี่ของใหม่นะครับตัดใหม่ซ่อมเขี้ยวเรียบร้อยนี่ ลื่นๆเลย นะครับ ไม่ติดไม่ขัดแล้ว เรียบร้อย ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนกรอบนะครับเปลี่ยนกรอบ ทรงใหม่นะสวยๆเก๋ๆเลย โลโก้แดง Type R นะครับ ส่งงานกันไปครับเคสนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อทักเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ